ตั้งน้ำมันกระทะร้อนแล้วแล้วก็ใส่กระเทียมหัวหอมลงไปเท่าที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็จะใส่พริกลงไปค่ะ นี่คือการผัดผักบุ้งไฟแดง ใส่น้ำมันหอยด้วยนะ เดี๋ยวปรุงรสก็แล้วแต่ใครชอบรสไหนก็ปรุงไปเลย ไฟแรงๆเลยค่ะ
แรงแล้ว
แรงสุดแล้วเนาะไฟบ้านอ่อนแอ <laughs> ปรุงรสก่อนเดี๋ยวค่อยใส่ผักบุ้งเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอายัง
อ่ะใส่เลยผักบุ้งไฟดำ อือหือไฟไม่ร้อนเมือง
ร้อนแล้วแต่มันไม่ร้อนถึงใจคน
เหรอ
อืมดูดิ
แก๊สมันใกล้จะหมดเหรอ
ดูฟังเสียงมันแหละ
เยอะเดี๋ยวก็ผัดอีกรอบนึงนะ อย่างเงี้ย ใส่จาน อาจจะใส่พริก ใบเตยกินพริกไหม โอ้โอเคละปรุงรสชิมรสไหม
ชิมละ
อือหือแห้งไปหน่อยไหม โอ้ น่ากินมาก แต่เชื่อไหมว่าคนทำอ่ะไม่ชิมอ่ะ ไม่รู้รสมันเป็นยังไง มั่นใจเหลือเกินเนาะ
อืมมันตึงลำ
อืม <laughs> มันถึงลำ
มันลำก็ลำนั่นนะ
โอเค ลำกับลำนั่นแหละ พอละ